ขอฉันดูหน่อย นี่เธอบาดเจ็บตั้งหลายที่แล้วทำไมถึงไม่บอกฉันล่ะ
อุ้ย จะให้บอกอะไรเล่าศรีติ คุณน่าจะใส่ใจผมตั้งแต่แรกนะคุณก็ รู้มานานแล้วนี่
นี่ฉันใส่ใจคุณเสมอแล้วนะเข้าใจไหมอย่ามาพูดแบบนี้นะ
โอ้เออไม่เป็นไรหรอกศรีติช่างเถอะยานี่มันทำให้ผมแสบขึ้นกว่าเดิมอีกรู้หรือเปล่ามันแสบมาก
นี่อย่ามาทำเป็นเด็กหน่อยเลยนะยาที่ไหนกันมันจะทำให้คุณเจ็บกว่าเดิม
ผมขอทนแสบไปแบบนี้ดีกว่านะผมไม่อยากจะทายาแล้ว
ขอฉันดูหน่อย
โอ้โอศรีติไม่ต้องทายาหรอกแค่ผมเป่าลมใส่มันคงจะหายแล้วด้วยความรักจากคุณฮะมันคงจะหายเร็วขึ้นนะรับรองได้เลย
อ๋อเหรองั้นเหรอ
เออ โอ้
อะไร
พวกเจ็บอะสิเจ็บมาก
ก็ได้งั้น ก็ส่งมือมาสิ
เออ ผมรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ เหมือนกับว่าเออเขาว่าไงนะเออเหมือนกับว่ามีคนเอาน้ำแข็งมาประคบให้เลยล่ะ มันรู้สึกดีมากๆเลยอ่ะ เออนี่ศรีติ ผมไม่ได้ปวดแค่ตรงนั้นนะ
หืม อะไรอีกล่ะมีอะไรอีกเจ็บตรงไหนก็บอกมาสิ
เออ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  เออตรงนี้โอเคโอเคตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะมาถึงตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยโอ้โห เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศรีตินี่จะไปไหนเนี่ยเอออืม
โอ๊ยโอ๊ย
อะ
นี่อะไรเนี่ยฮะ
อะไร
มีอะไร
อะไร
มีอะไร
อะไรเหรอผมถามคุณว่าไงอะฮะเฮ้
<laughs> นี่โถไอ้คนบ้า
เออ ฮะ
<laughs> ฉันมีอะไรจะถามหน่อย ฟังนะ ฉันน่ะรู้สึกภูมิใจมากที่ฉันได้เป็นภรรยาเธอ เธอน่ะ เธอช่วยชีวิตลุงวิครานไว้วันนี้ เธอทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณนะ
อืม ศรีติบ้านเนี่ย ก็เหมือนบ้านของผมนะ คนที่นี่ก็ครอบครัวผมเหมือนกัน
อือฮึ
ผมทำเพื่อครอบครัว ใช่ไหมล่ะ ฮะ
อย่างนั้นเหรอ
เอออืมอืม
เหรอ <laughs>
อืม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 
เอ่อ
เอออะไร
อะโอ๊ย วิษณุนี่นะ
เออ เอออะไรเหรอ
ศรีติคือว่าฉันฉัน
เออ เออนี่
ฉันฉันฉันปวดตาเออ
อ๋อ วิษณุมีอะไรเหรอเออเออ
เออนี่เดี๋ยวนะ
ระวังเข้ามาก่อนสิ
เออเออเข้ามาสิ
เข้าเข้าเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เข้ามาเลย
เข้าไปก่อนเร็ว
เข้ามา เออนี่นั่งก่อนนะ เธอปวดขาอีกแล้วงั้นเหรอแล้วตา ตาเธอเป็นอะไรไปน่ะ
เออฉันคิดว่า คงมีอะไรเข้าไปในตา
ไป
รู้สึกเจ็บมากเลย
ล้างตาด้วยน้ำเย็นก่อนไหมจะได้ไม่ได้เป็นไรนะมามามา
เออใช่ใช่ใช่เอามาสิ
ช่วยดูให้หน่อยสิว่ามีอะไรเข้าไปไหม
ร้อนนี่นะ
เออ
เออนี่
น้ำน้ำเออน้ำ
ดูให้หน่อยนะ
อันนี้นี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่นี่เอานี่
เออ ไม่ไม่ไม่ช่างมาเถอะฉันว่าฉันไปห้องฉันดีกว่าฉัน
เอาเอาหน้า
อ๋อ โอ้โอ้
เอ๊ะ
อันนี้วิษณุระวังสิระวังหน่อย
เอ๊ะนี่นี่ไม่เป็นไรนะอ้าวเดินชนประตูเฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ระวังหน่อยนะ
มีอะไรเข้าตาฉันก็ไม่รู้ว่าฉันมองไม่เห็นน่ะ
แล้วเดินเข้ามาทำไมถ้ามองไม่เห็นน่ะมามาเดี๋ยวฉันไปส่งนายเองนะฉันไปนอนกับนายก็ยังได้เลยนะไปไปไปด้วยกันเลยไปไปตอนนี้เลยไป
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอกอย่าอย่าลำบากเลยนะเดี๋ยวฉันไปเองได้แค่นี้เองไม่ต้องห่วงหรอก
ไม่วิษณุไม่เป็นไรใบจูใบจูไปกับเขานะไปเถอะ
ไม่ใช่แค่คืนนี้ แกจะไม่มีทางได้นอนกับศรีติอีก จำเอาไว้เลย ว่าฉันไม่ยอมหรอก อ๋อ
ใบจูเธอไปกับวิษณุนะ
อ๋อ อืม <laughs> ได้เลย
มีอะไรรากินี
คือว่าฉัน ฉันกำลังจะดู เออคุณคุณยังไม่นอนเหรอ
ผมล็อกประตูเพื่อให้คุณได้นอนไง
แต่ว่าคุณยังไม่นอนเลยนี่นา
อ๋อผมนอนไม่หลับก็เลยไปอ่านหนังสือ
อ๋อเหรอ อ่านหนังสืออยู่เหรอ คุณอ่านให้ฉันฟังหน่อยสิว่าคุณอ่านอะไรน่ะ ฉันก็อยากจะรู้
อยากรู้เลยว่าผมอ่านอะไร
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องที่คุณคงไม่ชอบอ่ะ เออ เล่มนั้นดีกว่าเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง เล่มนั้นน่ะเข้าใจง่ายกว่านะลูกเราน่าจะชอบด้วยละโอเคนะ
อืมโอเคให้ลูกฟังด้วยนะ
หนังสือเนี่ยเขียนว่า มันมีเมืองวิเศษเมืองหนึ่ง
อือหือ
ที่นั่นมีต้นไม้ที่สูงใหญ่มากมายเลย
หลายต้นเลย
ใช่ รู้ไหมว่าต้นไม้นั้นเป็นต้นอะไร
อะไรเหรอ
มันเป็นต้นไม้ที่มีทอฟฟี่
อืม
อืม แล้วก็วันหนึ่ง
อืม
มีปีศาจไปบุกเมืองนั้น
อือหือ
มันบอกว่า จะทำลายต้นไม้ทั้งหมด แต่ที่นั่นมีกระต่ายตัวหนึ่ง มันฉลาดมากๆมันท้าทายปีศาจมันบอกว่าคนที่กินแครอทได้เร็วกว่า จะต้องชนะและไอ้เจ้าปีศาจนั่น มันก็เผลอนอนหลับ เผลอนอนหลับจริงๆด้วยสิ
คุณมันใจร้าย ผมยังไม่นอน แต่คุณนอนไปแล้ว
ฮ่า
ฮัลโหล นอนหลับไหมนั่นน่ะ
ก็คุณทำให้ผมนอนไม่หลับนะเสียรู้หรือเปล่าเล่าแล้วคุณน่ะทำไมตอนนี้ยังไม่นอนล่ะฮะ
เออ ฉัน
หืม
ที่จริง คือว่าเออ
เออศรีติมีอะไรเหรอเออฟังดูไม่สบายใจเลย มีอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ห่วงอะไรหรอกนะแต่ ฉันฉันไม่เข้าใจอะไรอย่างหนึ่ง ไบจูวิษณุเขาเข้ามาในห้องของเราตอนไหนก็ไม่รู้ แล้วอยู่ดีๆเขาก็มีอะไรเข้าตาเมื่อคืนเขาก็บอกว่าเขาน่ะปวดขา ฉันไม่เข้าใจว่านี่มันอะไรกันแน่
เออศรีติไม่มีอะไรหรอกคุณคิดมากไปเองนะ คุณอาจจะคิดเยอะไปก็นะนิสัยทนายนี่แต่อย่าคิดมากไปเลยนะโอเคคุณกลับเข้าไปพักผ่อนก่อนเถอะ
ก็อาจจะใช่นะ อ่างั้นก็โอเค ไหนบอกมาสิ ว่าเธอส่งข้อความแบบนั้นมาทำไม
อืม
ฉันไม่เข้าใจ
หมาคุณนี่มาใจร้ายจริงๆเลยนะจะให้ส่งว่าอะไรเหรอ
ฮะ
คุณไม่มาหาผม เหมือนกับเมื่อคืนนี้
แล้วจะให้ไปหาทำไมล่ะ ฉันไม่ไปหรอก
อืม
ฟังนะ นานๆทีฉันจะได้นอนคนเดียวแบบนี้ครองเตียงสบายๆขอนอนให้สบายหน่อย
อ๋อโอเคงั้นก็นอนไปเลยแล้วกันแค่นี้นะผมไม่รบกวนแล้ว
อันนี้เดี๋ยวสิเดี๋ยวโทษทีไม่นะฮัลโหลแหมฉันก็แค่ล้อเล่นนะ
เออ
ทั้งเตียงน่ะไม่ใช่ของฉันนะมันเป็นของเธอครึ่งหนึ่งของฉันครึ่งหนึ่งฉันน่ะหลับไม่ได้หรอกนะถ้าไม่มีเธอมากรนอยู่ข้างๆนี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าเธอกรน
อะไรนะผมนอนกรนด้วยเหรอ โกหกคุณนั่นแหละ คุณกรนดังเหมือนกลองเลยอ่ะ
ฉันน่ะเหรอ
จริงๆนะกรนดังมากเลยอ่ะ
อะไรนะฉันกรนดังอย่างนั้นเหรอนี่ว่าอย่างนั้นจริงเหรอนี่แล้วเธอรู้ไหมว่าเธอน่ะกรนเหมือนอะไรเธอน่ะกรนเหมือนกับพวกวงดนตรีที่มาทั้งวงเลยอ่ะ
ก็ได้ผมนอนกรนแล้วก็กรนดังแล้วไงอ่ะมีอะไรเหรอทำไมทำไมมีอะไรเหรอบอกมา
<laughs> มันดีมาก
อันนี้กลับไปนอนได้แล้ว
ไม่ ฉันยังไม่นอนฉันจะนอนก็ต่อเมื่อเธอร้องเพลงให้ฉันฟังก่อนนะ
ไม่นี่มันดึกแล้วจะร้องเพลงได้ไง ไม่ได้หรอก
หืม
เอาเอางั้นผมจะร้องให้ฟังก็ได้นะ
อืมโอเคฉันฟังอยู่
รักคุณเข้าแล้วเป็นไง รักคุณคลั่งไคล้ จริงจัง คุณรักใครหรือยัง ฉันใด ก็เธอ โอ้ยผมร้องเพราะมากใช่ไหมฮะ
<laughs> อันนี้ว้าวฉันไม่รู้งั้นเหรอ
เออ
<laughs> ใบจูเธอนี่ไปเรื่อยจริงๆอะ <laughs> แต่ว่าเธอร้องเพลงเพราะมากๆเลยล่ะ
ได้ผมร้องเพลงให้คุณฟังแล้วผมจะบอกว่าผมรักคุณเออผมบอกเลยก็แล้วกันนะ I love you ผมบอกแล้วนะว่า I love you
อ๋อจะให้ฉันตอบเธอเหรออืมโอเคได้ ฉัน ไม่ รัก คุณ <laughs>
อะไรเนี่ย
ฝันดีนะ
ไม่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเออคุณต้องให้อะไรกับผมก่อนสิเหมือนที่คุณให้ทุกคืนก่อนนอนอ่ะอย่าลืมสิสิ่งที่หอมหวาน
<coughs> เออ
หวานยิ่งกว่าขนมราวกับช็อกโกแลตยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อเหรองั้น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 เหรอ
บนแก้มของผมด้วยนะใช่เลยบนแก้มของผมน่ะ
อืม
นั่นแหละใช่ที่ผมต้องการแหละ เออโอเคนี่ดึกแล้วเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะฝันดีนะขอให้คุณฝันดีนะที่รัก
โอ้ยเดินทางนานมากเลยนะ
แล้วยังไงล่ะอะไรวะดีผมยังทำงานไม่เสร็จเลยผมทิ้งบริษไว้ให้บริษจัดการทุกอย่างเพียงคนเดียวเท่านั้น
อืม
เออแล้วก็ เออยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคุณเองก็ไม่ได้บอกผมเลยว่าเกิดอะไรขึ้นมันยังไงเนี่ย
แล้วฉันจะบอกคุณได้ยังไงเล่า
ก็ผมกลับมาแล้วไงล่ะไม่ต้องห่วงหรอก เฮ้ยอาโชคดีนะ อาสวัสดีรากินี
พ่อครับ มันดีที่พ่อกลับมานะครับรากินีกับผมมีเรื่องสำคัญอยากคุยด้วย
เอามีเรื่องอะไรพูดมาเลย
คือว่าจริงๆแล้วผมไม่อยากคุยต่อหน้าทุกคนน่ะถ้าไม่ว่าอะไร เดี๋ยวเรื่องนี้มันจะยิ่งแย่
เออ
มีอะไรกันเหรออนุรักษ์ฮะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพ่อเมื่อคืน ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกจริงๆมีคนที่พยายามจะฆ่าพ่อมาตลอด
แต่ว่าใครกันที่มันทำแบบนั้นเนี่ย
เออเลวตี ผมว่าน่าจะเป็นศัตรูของพิคารสิงห์แน่ๆเลยเออใช่ไหม เออใช่หรือเปล่าล่ะรากินีแล้วหนูสงสัยอะไรบ้างไหม
อืม ไม่เลยค่ะ
เออ
ตอนแรกผมคิดว่ามันคงเป็นคนนอกที่ทำอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเรานี่แหละครับอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในครอบครัวเราด้วย
อาอะไรนะ
ได้เวลา ที่ต้องหาแพะแล้ววิษณุ ทำไมงั้นล่ะก็เราโดนจับได้แน่
นี่ทำอะไรอนุรักษ์ นี่บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย คิดว่าครอบครัวของเราเป็นคนทำเหรอ
ไม่ใช่นะคะแม่ อนุรักษ์ไม่ได้หาว่ามันเป็นคนในครอบครัวเรา แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นคนที่รู้จักพวกเราทุกคนเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเขาแค่บอกว่ามีคนบางคนที่รู้จักพวกเราเป็นอย่างดี
เออ ฉันว่านะ มีคนเดียวที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเราแต่ว่ารู้ทุกอย่างในบ้านเราเป็นอย่างดีเลยอะใช่ไหม
ใครกันลูก ใครกันเหรอฮะ
ใบจูไงพ่อ
ใบจูเหรอ
ใบจู
ใบจูเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่คนในบ้านของเราแต่ว่ารู้จักพวกเราเป็นอย่างดี
วิษณุเธอพูดอะไรเนี่ย ใบจูเขาเป็นคนที่ช่วยลุงเอาไว้นะเราก็เห็นน่ะเขาไม่มีทางทำร้ายใครหรอก เขาน่ะเสี่ยงเสี่ยงชีวิตเพื่อคนอื่นมากกว่า
สีตีใจเย็น เราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะแต่ว่าเรื่องที่เกิดเนี่ยมันน่าสงสัย
อนุรักษ์คุณนี่อะไรกันเนี่ย อนุรักษ์เธอสงสัยฉันเหมือนกันเหรอ
พี่ดูลารี
พ่อว่ามันเป็นหน้าที่เราที่ต้องดูแลวิคลานสิงห์นะ แต่เรา จะไปโทษใครมั่วๆแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
พ่อความปลอดภัยของพ่อรากินีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆรากินีกับผมเครียดจนจะแยกอะไรไม่ออกแล้ว
นี่อนุรักษ์แม่เข้าใจว่าตอนนี้ลูกกำลังเครียดอยู่นะแต่ว่าอย่ามาโทษใครมั่วๆแบบนี้สิ
ไม่ไม่ไม่ค่ะแม่หนูไม่ได้สงสัยใครเลยนะคะแต่ว่าหนูอยากจะให้ทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาให้เท่านั้นเอง
พ่อครับผมว่ารากินีกับผมไม่มีทางดูแลพ่อวิครานได้ไหวหรอกนะ
นี่รากินี แม่เข้าใจนะว่าเธอกำลังเครียดอะไรอยู่ แต่ว่าอย่าห่วงเรื่องพ่อเธอเลยนะเราทุกคนจะช่วยเธอเองเราทุกคนจะช่วยดูแลเขาไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ นี่เชื่อแม่เถอะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะแม่
แม่ครับใช่แล้วล่ะ เราต้องมาวางแผนกันนะครับเออ เราทุกคนจะต้องร่วมมือกันเอางี้ดีกว่านะครับเราจะมาผลัดเวรกันดูแลลุงวิคราน รากินี ขอร้องไม่ต้องเป็นห่วงนะตอนที่เธอเครียดเนี่ยมันดูไม่ดีเลย
ทุกคนโอเคนะ ทั้งก็เรามากินข้าวกันดีกว่าเธอหิวแล้วใช่ไหม นายไม่ต้องห่วงนะ มามา
เฮ้ย ไอ้แก่นั่นแก่ขนาดนี้แล้วยังโดนเอาใจอีก ทุกคนในบ้าน อยากรับใช้มันอยู่ตลอดเวลาเฮ้ย <laughs> แต่ไม่เป็นไร พระเจ้าสอนเอาไว้ ว่าคนที่โดนเอาใจขนาดนี้ ก็คือคนที่ใกล้ตายแล้วเพราะว่าอีกไม่นานมันจะได้ไปเฝ้าพระเจ้าแล้ว <laughs> ก่อนที่มันจะได้เปิดปากพูดอะไรออกมา เราต้องปิดปากมันตลอดกาล และเราจะแยกไอ้ใบจูออกจากสีติด้วยและครั้งนี้ เราชนะแน่นอนเราต้องชนะ ทุกอย่างต้องเป็นของเรา